ทำอะไรครับ
เมียผม
ฮะเป็นได้เสียกันแล้วเหรอ
ได้แล้วเมื่อคืน
โคตรไวเลย สวัสดีครับผมหม่อมถนัดแดกนะครับวันนี้ผมอยู่ที่ร้านระนองโอชาเป็นร้านติ่มซำประจำจังหวัดระนองเขาว่ากันว่าร้านนี้เนี่ยติ่มซำโคตรอร่อย เดี๋ยวผมจะลองแดกดูว่าจะอร่อยจริงไม่จริงนะครับวันนี้ผมมานั่งแดกกับ โกบอยหัวใจมรกต
สวัสดีครับ ครับผม
ทำไมชื่อนี้อ่ะ
เออมันคงเป็นผมเจ้าแรกนะครับที่ทำทัวร์ทริปทัวร์ทางพม่าแล้วก็ทำเกาะหัวใจมรกต
อ๋อ
ทีนี้เขาก็เลยตั้งชื่อฉายาโกบอยปกติ
เป็นเจ้าเดียวได้ป่ะ
คนจะ เราเป็นเจ้าเดียวครับที่ได้สัมปทานนะครับที่ได้สัมปทาน
อ๋อ นี่เป็นโกบอยนี่เขาเป็นสปอนเซอร์ทริปนี้นะครับที่รวมสุดยอดยูทูบเบอร์มายกเว้นผม
เฮ้ยคุณนั่นแหละผมไม่เล็กอ่ะคุณน่ะผมมันอยากให้มาจริงๆแล้วต้องบอกก่อนนะครับเรื่องนี้
ช่องเล็กสุด
การเชิญมาครั้งเนี้ย คนนี้เลยคนแรก
โอ้โห
ผมบอกวันนั้นคุยกับพี่เสก ผมเคยรู้ว่าพี่จะมาแต่ไม่รู้ว่าวันนั้นทำไมพี่ถึงไม่มา
เออ
ใช่ไหม
ใช่
ผมก็เลยบอกพี่มาผมนะครั้งหนึ่ง แกก็บาจีเดี๋ยวผมไป ก็โชคเป็นการโชคดีของผมมาก
จุดเริ่มต้น
จุดเริ่มต้น
แล้วโกบอยก็เลยไปชวนยูทูบเบอร์คนอื่นมาด้วยเลย
ก็ชวนทุกคนเลยบอกมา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 ก็เนี่ยได้อานิสงส์จากแกนี่แหละ
โอ้โหจะพูดอะไรขนาดนั้นอ้าวชน
ไม่ใช่อวยนะไม่ใช่อวยนี่เรื่องจริง
ชนชาครับชนชา
ข้าน้อยขอคารวะ
อ๋อคารวะท่านใต้สะดือครับ
<laughs> ท่านหัวจรวย
นี่โกบอยเขาก็มาพาทุกคนมาเที่ยวเนี่ยนี่วันที่2นะ
<laughs> ครับ
ก็วันแรกเราก็ไปที่หัวใจมรกตไปนอนค้างที่เกาะฮอตชูบอกตรงๆโกบอยดูแลดีมาก
อือฮึ เฮ้ยพี่วันที่3นะวันนี้วันที่3
อ้าววันที่3เหรออ้าวเฮียให้ลืม
ผมเมื่อคืนนู้นเราไปนอนที่นู่นมา
ใช่ฮอตชูไงฮอตชู
ถูกป่ะแล้วเมื่อคืนก็นอนโรงแรมระนอง
วันนี้วันที่3แล้วนี่หว่าโอ้ตายแล้วกูแต่โกบอยดูแลดีมากเลี้ยงไม่เคยดูกำลังคนเลยเหลือตลอด
วันที่ 3 จริงเหรอพี่
ของแดกอร่อยทุกมื้อ
ผมดูตามไซส์คนครับผม
มันผมคนเดียวหรือเปล่า
ไม่พี่ก็ดูไซส์แต่ละคนจะฟันนะครับไซส์เบ้อเริ่มเลย
ไอ้สเตฟานครับเชิญครับ คุณสเตฟานครับมาแดกครับเดี๋ยว มานะแป๊บหนึ่ง มานี่มาขอบคุณโกบอยก่อนที่พาเรามาเที่ยว
โอ้ ย
เฮ้ยมึงจะขอบคุณหรือมึงจะทำอะไรครับ ทำอะไรครับ
เมียผม
ฮะเป็นได้เสียกันแล้วเหรอ
ได้แล้วเมื่อคืน
โคตรไวเลย อ่ะ
ขอบคุณมากฟาน
โกบอย
กินมาก
ขอบคุณสำหรับอะไรพี่
ไม่บอกขอบคุณที่มาไง
เดี๋ยวขอบคุณสำหรับเมื่อคืน
จริงๆเมื่อคืนก็ไม่มีอะไรขอบคุณนะ
ขนมจีบแดกอีกไหมเมื่อกี้แดกไปแล้ว
ผมไม่อยากกินขนมจีบ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวซาลาเปาอาย
ไอ้มุกเหี้ยอะไรวะ
เฮ้ย
ไม่
พ่อหนม
เดี๋ยวนะผมไม่
อยากกิน
มันจีบ
get
ขนมจีบซาลาเปาอาย
ไง
ผมไม่ get
พ่อ หนมมันจีบไง
อ๋อ
อ๋อจะไปจีบซาลาเปาโอ้ยสัตว์เอ้ย
แม่เอ้ยมุกฝรั่ง
มุกหัวควยมากไอ้สัตว์ อ่ะเราแดกขนมจีบกันแล้วคุยกันไปก็ได้นะครับ
ขนมจีบ ที่เป็นเนี่ย
ไม่นี่ติ่มซำติ่มซำติ่มซำ
ติ่มซำติ่มซำติ่มซำ เฮ้ยพี่เจกไหนๆว่างๆผมถามหน่อยดิ
อะไร
คือในเรื่องอาหารอะผมพาเอฟพา ดารามาก็กินเยอะนะที่นี่นะ
อืม
แต่ไม่เข้าใจเรื่องของพวกติ่มซำเนี่ยมันเกิดจากอะไรเกิดจากที่ไหน
ประวัติติ่มซำใช่ไหม
ขอประวัติหน่อย
ติ่มซำจริงๆเนี่ย มันเป็นอาหารท้องถิ่นของมณฑลกวางตุ้งประเทศจีน
อืม อืม
เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาใช้การเดินเท้า
อืม
เวลาไปไหนมาไหนเขาก็จะต้องมีจุดพักแวะแดก
อืม
คือจุดกินน้ำชา
อืม
แต่ก่อนเขากินน้ำชากันมันโถ
อืม
แต่หลังๆมาเขาก็เริ่มมีของว่างก็เช่นพวกติ่มซำนี่แหละขนมจีบฮะเก๋านู่นนี่นี่นั่นเพื่อเป็นของว่างระหว่างการเดินทางต่อไป
อืม อืม
เป็นมื้อเช้าที่แบบเป็นจุดพักทางอ่ะถ้าเป็นคนในท้องถิ่นเขาก็จะกินเหมือนสภากาแฟบ้านเรา
อืม
นั่งกินไปคุยกันไป
ครับ
Talk of the Town
พี่
นะ
แล้วมันเป็นมื้อหลักไหม
ไม่ใช่มื้อหลักเป็นมื้อว่างเป็นมื้อว่าง
ไม่ใช่มื้อหลักของเมืองจีนมื้อว่าง
ก่อนหลัก
ก่อนหลัก
ใช่ก่อนอาหารหลัก
เพราะฉะนั้นในเมืองจีนก็จะกินเฉพาะช่วงเช้า
ช่วงเช้าช่วงเช้าช่วงเช้าครับในภาคใต้ของเราก็มีกินเฉพาะช่วงเช้านะ
แค่นั้นเนี่ยเหรอ อืม
นอกจากที่เขาไปทำแบรนด์แดกกัน 24อันนั้นมันกลายพันธุ์ครับ
ผมเห็นกรุงเทพเปิด24 ชั่วโมง
มัน
อ๋อ
คือมันก็แล้วแต่ความพอใจคนเดี๋ยวนี้ขาหมูยังมี24ชั่วโมงเลย
อืม
ทุกอย่างมัน24ชั่วโมง มันมีแล้วแต่วัฒนธรรมการกินของแต่ละคนอยู่แล้ว
อืม
มึงชอบตอนไหนมึงก็แดกตอนนั้นเดี๋ยวนี้มันอะไรมันรีบเร่งไปหมดแล้ว
แต่ไอตอนเช้ามันจะเรียกหยำฉา
เออ
คืออะไรอย่างจ๋าฟัง
คือกินติ่มซำเนี่ยตอนเช้า
นี่ แม่ฮ่องกง
แม่สิงคโปร์แต่เป็นกวางตุ้ง
เออ เออนี่กวางตุ้งแท้ๆเลย
จะเรียกหยำฉา
อืม
หยำฉาก็คือกินติ่มซำในตอนเช้า
เหรอ
เออก็ถ้าหมดพี่ไปฮ่องกงพี่บอกติ่มซำติ่มซำอ่ะมันเข้าใจแล้วแต่จริงๆมันไม่เรียกกันมันบอกไปกินไปยำฉากัน
เหรอฮะ
เออคือตอนอาหารเช้า
ที่ฮ่องกงอ่ะเขาจะหิ้วลังไอ้พวกกรงนกอ่ะ
อืม ครับ
มานั่งคุยกันที่ร้านติ่มซำเพราะคนฮ่องกงชอบเล่นนก
อ่าฮะ
อ่าเขาจะเป็นเหมือนสภากาแฟบ้านเราอ่ะ อาโกครับ
อ๋อ
นั่งเฉยทำไมฮะแดกสิครับ
แดกครับครับครับแดกครับ
รู้สึกโกจะอิ่มแล้วฮะ
ไม่โอ้ยังไม่ได้ทานอะไรเลย
ถ่วงเวลานะฮะถ่วงเวลานะฮะคุณถ่วงเวลาผมนะครับ
<laughs> แล้วฟานอ่ะ
แต่ผมชอบนะจริงๆผมชอบติ่มซำไทยนะ
เออ
เพราะ
เพราะว่า
เฮ้ยมันต่างกันยังไงอะ
มันต่างพี่อย่างถ้าติ่มซำฮ่องกงเนี่ยมันจะ คือ
ค่อนข้างใกล้บ้านเรานะถึงทำ
มัน
นะฮะ
ฮ่องกง
แต่ถ้าพอบ้านเรามาทำอย่างเงี้ยมันจะมีรสมากขึ้นนะผมชอบมากกว่า
เหรอ
มันจะไม่เหมือนกันใช่
ติ่มซำเนี่ยเป็นอาหารที่ทำยากนะโกบอยเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะ
เขาทำทีละคำ เนี่ย ความอร่อยมันต้องอยู่ภายในคำเดียว
แล้วมันต้องพอดีฮะ
ใช่
อืม
มันเลยทำยากเพราะว่าทุกอย่างมันต้องแบบเนี่ยทีละคำทีละคำทั้งนั้นเลยคือเขาจะต้องผสมให้มันได้ส่วนอ่ะ
อืม อืม
ซูชิจีนใช่ไหม
ประมาณนั้นอ่ะเป็นคำคำ
โอ้ แต่ผมว่ามันอร่อยนะ
เพราะว่ามันเป็นของว่างไง
ติ่มซำนี่คือเดี๋ยวนี้กลายเป็นอาหารหลักเผลอๆเป็นอาหารหลักของคนไทยแล้วปะ
ก็ อาหารหลักเพราะว่าเราแดกเยอะไง
อืม
ถ้าแดกน้อยๆใช่ครับ
ติ่มซำก็จริงๆเขาสั่งกันไม่เยอะใช่ไหมครับ
ส่วนใหญ่เขามานั่งคุยกันเน้นคุยกันอาหารว่างตอนเช้าแต่จริงๆอ่ะมื้อหลักมื้ออาหารมื้อที่สำคัญที่สุดต้องกินมื้อเช้านะ
เหรอ
ใช่
เพราะมันเหมือน
คนเรามันต้องการร่างกายมันต้องการแคลอรี่ในการ บริหารร่างกายภายในอ่ะ
ไม่จริง
ไม่
อ้าวไอ้สัตว์
ไม่จริงยังไง
พูดมา
อาหารเช้าอ่ะไม่ใช่อาหารมื้อที่สำคัญที่สุด
มื้อที่สำคัญที่สุด
อาหารอ่ะสำคัญทุกมื้อแต่ว่ารู้ว่าทำไมมันถึงเราถึงติดกันว่าอาหารเช้าสำคัญที่สุด
อืม
เพราะ Kellogg อ่ะ Corn Frosties อ่ะ
อ่าฮะ
มาฝรั่งแล้วไอ้สัตว์
มันผลิตอาหารเช้าออกมาไอซีเรียลอ่ะ
อือฮึอือฮึ
กินกับนมอ่ะ
ครับ
มันก็เลยพูดว่าอาหารเช้าเป็นมื้อที่สำคัญที่สุดมึงต้องกินให้ดีเพื่อขาย
เฮ้ยหมอเขาก็บอ
อ๋
หมอ
กว่า
อ
มั่ว
อ้าว
มึงเชื่อกู
ไอ้เหี้ย ทางเชิงวิชาการเขาก็บอกว่ามื้อเช้าเป็นมื้อที่สำคัญที่สุดเพราะว่าร่างกายเราต้องดำเนินชีวิตในทั้งวัน
เออ เออ
ไม่
เราต้องกินอาหารเช้าเว้ย
เออ
ผมสุขภาพร่างกายช่วงที่ดีที่สุดผมไม่กินอาหารเช้าเลยผมกินอาหารเย็นอย่างเดียวแปลกป่ะ
มันกิน
เออแปลกว่ะ
มันกินแต่ของเหลือไง มันก็เลยกิน
เออเศษอ่ะกินเศษอ่ะเว้ย
ฟานฟานถามหน่อยดิปกติแล้ว ที่ฟานบอกว่าเป็นลูกครึ่งด้วยนะ
เออ
อาหารหลักของที่บ้านอ่ะส่วนใหญ่ติ่มซำนี่เป็นหลักไหมหรือจะเป็น
ไม่ คือติ่มซำมันเป็นอาหารที่เราจะไม่กินกันที่บ้านอย่างที่พี่เสกพูดอะถูกก็คือมันเป็นอาหารแบบที่
ของคุณอ่ะ
เหมือนแบบคนเดิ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 นด้วยเดินทางด้วยเท้าอ่ะ
เดินทาง
อือฮึ
เขาก็จะมีมันมีที่แวะเยอะเพราะว่าเขาจะแต่ก่อนเขาจะเก็บมันโถ ไว้กินอ่ะ
เออ
เหรอฮะ
มันก็ไม่พอไงเขาก็ต้องมีที่แวะพอที่แวะเสร็จปั๊บแต่ก่อนมันจะมีบะหมี่เส้นอย่างเดียวไง
อ่าอ่า
แล้วก็น้ำซุป
น้ำซุป
ให้กินพวกนี้ให้อิ่ม แต่พอหลังๆมามันก็คนมันก็เบื่อก็เลยมีนิดเทียนิดเทียหน่อยมาจนมันมีเป็นร้อยเลยนะเอาจริงๆมันมีเป็นร้อยเลย
อ๋อ
เดี๋ยวนี้กลายพันธุ์มีซีฟู้ดด้วย
อืม
เออ
แต่ก่อนไม่มีหรอก
อืม
มันเป็นอาหารที่เราไม่ทำกินเองที่บ้าน
เหรอ อ๋อฮะ
เพราะมันทำยาก
มันต้องใช้เชฟทำเพราะว่าแม่ง
มันต้องใช้เชฟทำ
แต่ละคำไงอย่างที่ผมบอก
เชฟยังไม่ทำกินเองที่บ้านเลยเพราะว่าเครื่องมันต้องมีเครื่องนึ่งมีต้องมีอย่างเงี้ยเยอะ
<laughs> ทำยาก
อ่าฮะ
บ้านบอกว่าจะให้กินอย่างเงี้ยจะก็ออกไปกินข้างนอก
รู้รู้รู้หมายถึงว่าที่บ้านส่วนใหญ่แล้ว อาหารหลักหรือออกไปกินที่บ้านออกไปกินอะไร
ไม่อาหารหลักที่บ้านเขากินเพชรดีกรีกินบิสกัต
เอ้า
มีหน้าล่ะ
ด่าพ่อกูอีก
ไม่มึงไงว่ามึง
โคตรเลวเลยด่าพ่อผมอะ
กูด่าพ่อมึงตรงไหน
อาหารหลักที่บ้านกูอยู่กับพ่อ
เอ้า
มึงนี่เลวมากเลยปีเกียวโคตรเลวเลยอะ
มึงอยู่กับน้อง โอ้ดู
ว่าผมไม่ว่านะว่าพ่อผมแย่มากเลยว่ะคนแบบนี้
โอ้โหไอสัตว์มึงเนี่ยจริงๆเลย
อืม
มึงโยงไปได้นะ
พูดเล่นกูรู้
มึงนี่ใส่ร้ายป้ายสีเก่งนะเนี่ย จบมาจากนี่เขาจบเมืองนอกนะครับ
จบที่ไหนมาครับ
จบที่ไหนฮะ ทำไม
จะเอาเวอร์ชันมุกเวอร์ชันจริง
เอาเวอร์ชั่นจริงดิไอ้เฮียมจะมุกทำไมวะ
พม่า
ปวด
ชอบชอบพม่า
ไปเรียนเป็นไกด์อยู่ที่พม่าเออเดี๋ยวจะไปเที่ยวพม่า
ก็ไปมาแล้วไงเมื่อวานน่ะ
ไม่กูอยากไปเที่ยวผมที่วัดสวยมากเลยน่าไป
ที่เกาะสองเหรอ
ที่ไหนอะฟาน
ไม่ใช่ที่มีวัดแล้วเป็นแบบเขาเรียกอะไรนะ
ผู้กามผู้กาม
เออ
มันเดเล
ผู้กามเออจัดไหม
อ่ะ
อยากไปสวย
จัดไหม
เออ
มึงอยากไปจริงเหรอ
เขาเรียกป่าเจดีย์
อยากไปกูอยากไป
กูไม่เชื่อหรอก
ไม่
แต่กูไปเช้าเย็นกลับนะ
อยากไป
น่าเห็นไหมกูว่าแล้ว
กูไม่รอพม่าแน่นอน
มันเป็นไปไม่ได้
อ๋ออ๋อพี่รู้เพื่อนพี่อยู่ไหน
รู้ว่ามันเป็นคนยังไงไง
รู้ไส้รู้พุง
เออแล้วถามโกบอยก่อนว่าโกบอยจัดเนี่ยแกน
ครับ
Travel เนี่ยจัดทริปเนี่ยทำยังไงบ้างอ่ะมีอะไรให้บ้างอ่ะ
ครับ คือปกติของผมเนี่ยผมก็จะทำเป็นทัวร์ one day trip ไปเช้าเย็นกลับ
อ๋อ
นะแล้วก็มีค้างคืนบ้างส่วนใหญ่ลูกค้ามาก็จะให้เราจัด3 วัน 2 คืน2 วัน 1 คืนอะไรแล้วแต่
นี่คือมีรถไปรับที่สนามบินเลยปะ
เออมีครับมีบริการรถรับสนามบิน
นี่คือบริการรถไปรับเลย
ใช่ก็คือทั้งรถรับสนามบินรถรับในตัวเมือง
เฮ้ยแต่กูคิดในใจนะพี่ทำทัวร์เช้าเย็นกลับ
อืม
อ้าวเฮียแล้วทำไมกูไม่ได้เช้าเย็นกลับวะ
เขาก็เราเป็นทัวร์พิเศษ
ได้นี่พิเศษ
เดี๋ยวก่อน day trip นี่คือเช้าเย็นกลับเนี่ยราคาหัวเท่าไหร่
3,900ผมพาไปสี่เกาะครับ
3,900 รวมเรือรวมอาหาร
รวมอาหารสามมื้อ
อาหารสามมื้อเลยเหรอ
ครับผม
3,900เลยเหรอ
เออรวมค่าเอกสารข้ามแดนอะไรแล้ว
ถูกจริง
จริงๆ
เดี๋ยวนะไปไหน
ไป one day trip แบบไปเช้าเย็นกลับไปตัวในพม่าอะไรวะเนี่ยครับส่วนใหญ่อะทุกคนจะมองบางคนเนี่ยเขามอง one day trip มันแพงแต่ต้องเข้าใจของผมนิดนึงที่ของผมเนี่ยมันจะมีเรื่องของอาหาร มื้อเย็นเราก็มากินดินเนอร์บุฟเฟ่ที่โรงแรมผมจัดให้
เออ
แล้วก็ทริปเราเนี่ยคือส่วนใหญ่แล้วค่า เราต้องไปจ่ายให้กับพม่าเป็นค่าธรรมเนียมเข้าเกาะเข้าอะไรเงี้ย
นี่รวมทำวีซ่าเรียบร้อย
เออหลักๆแล้วจะเป็น boarding pass ใบข้ามแดนชั่วคราว
อืม
ก็คือแบบสมมติผมไปกับพี่3,900
อ่าฮะ
แล้วผมไปกับพี่นี่คือผมนั่งชิลรอพี่ทำทุกอย่างให้ผมหมดเลย
พี่อยู่ในเมืองแล้วผมเอารถไปรับ กลับเข้ามาแล้วก็เดินดำเนินการผมดำเนินการเอกสารให้หมดทุกอย่าง
เอ้ามันไม่แพงถูกมากนะ
แต่ถ่าย เข้ามาใกล้ๆนี่
อือฮึ
แล้วแบบแล้วถ้าจะค้างอ่ะ
เออเดี๋ยวเสียงไม่ได้
จะค้างเนี่ยก็แล้วแต่ห้องลูกค้าอยากได้เป็นแบบไหนสามดาวสี่ดาวอะไรประมาณเนี้ยครับผม
อ๋อเลือกได้
ใช่เลือกได้แล้วก็เป็นราคาเรามือให้เขาได้เพราะเรามีพันธมิตรมี
เราบุ๊กให้เขาได้ อ๋อ
partner ด้วยกันครับผม
partner มี partner
ครับ
เอาแล้วอย่างไปค้างคืนที่เกาะฮอตชูอย่างที่ผมไปเงี้ย
ฮอตชูเนี่ย
คนเท่าไหร่
เท่ากับ2 วัน2 วัน 1 คืนไปนอนที่เกาะผมจะขายต่อคนคนละ5,900รวมอาหารหกมื้อ
อ่า หกมื้อเลยเหรอ
ใช่
เฮ้ยพี่เดี๋ยวนะจริงไหมเนี่ยผมคิดในอันนี้ผมสาบานผมคิดในใจหมื่นนิดๆพี่ของผมอะตอนแรกผม
จริงๆจริง
มันอาหารดีเลยนะมีซีฟู้ดมีอะไร
ว่าหมื่น ใช่ใช่ไม่แล้วเพราะว่ามีเรือไปทุกอย่างครบแล้ว
เรือไปกับครับ
5,900เหรอ
ใช่คือ
ไม่แล้วทัวร์กี่เกาะ
พี่เด็กสี่เกาะ
สี่เกาะอย่างที่เราไปกันมาเลย
สี่เกาะอย่างที่พี่ไปเนี่ยก็มีอะไรหัวใจมรกต
อ่า
เกาะตาฟุกเกาะย่านเชือกที่เราไปนอน
อ่า
ไอ้ไอ้
ฮอชู
ฮอชูฮอชูที่ไปนอนแล้วก็ย่านเชือก
เออ โอ
ครับ
้
5,900เหรอ
อ่าจริงจริงๆฟัน
ไม่ถูกมากนะเนี่ย
อือฮึ
ผมว่า one day ที่มันถูกแล้วผมว่าคุ้มมันคราวนี้นะ5,900คุ้มกว่า
คือ
เออแล้วเรือดีด้วยนะ
เออมันดี
เรือใหม่นั่ง
ปีนี้
จริง
สบาย
ปี ปีนี้เรามีเรือเราได้เรือใหม่มา
อ่า
3-4 ลำมาประจำการ
ไม่เมาเรือด้วย
แล้วผมเป็นคนนอนแอร์ไม่ได้ไม่มีแอร์ไม่ได้นะแต่ผมนอนได้
อือฮึ
ไม่ที่เนี่ยมันดีอย่างหนึ่งเลยนะเกาะที่เราไปนอนอ่ะไม่มียุง
ไม่มียุง ไม่มียุง
อืม
พูดเสียงเดียวกันเลย
ลม แล้วลมนะแม่งมาตลอดจริง
ปกติผมก็ไม่นอนนะลำบากขนาดเนี้ย
ใช่ไหมพี่
เออแต่ผมนอนหลับได้
พี่เชื่อไหมผมโคตรกดดันเลยพี่มาตอนแรกอะนะผมมองว่าฟานเนี่ยสบายๆแต่ผมเป็นห่วงพี่เสกว่า
ๆอืม
อ้าว
เนี่ยมันจะนอนได้หรือเปล่าแกจะนั่นไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
หาว่าผมเรื่องมากใช่ไหมครับ ไม่อย่างนั้นแหละครับแต่จริงๆกลับกันครับ
จริงเหรอ
ไอ้เฮียนี่ยากกว่าผมเยอะการกินการ
ยากมาก
จริง
อยู่มันยากกว่าผมเยอะเพราะผมอ่ะมันสายท่องเที่ยว
เออ ชิบหายวันนั้นเราแบบดูกดดันมากเลยว่าพี่เสกมา
สายท่องเที่ยว
เฮ้ยแกจะอยู่ด้วยไหมอะไรไหมแต่ไม่คิดนะ
เที่ยวซ่อมมาเกือบพันที่แล้วคนนี้
นี่ไงถึงบอกไงว่า
ท่องเที่ยวจริง
<laughs> จริงเหรอ เฮ้ยพี่เสกจริงๆผมก็เลยมองว่า เฮ้ยรู้สึกกดดันตอนแรกแต่ผลปรากฏตาลปัตรเลย แกอยู่ได้อะเพียงแต่ว่าแก ขึ้นลงเรือลำบากแค่นั้นเอง
เออ
จริงๆแล้วต้องถ้าใครจะไปดูคลิปพี่เสกใน เพจป่ะที่พี่เสกวิ่งวิ่งลุยน้ำอ่ะ
อ่า เออ
โอ้โห ผมเหมือนว่าเรือสปีดโบ๊ทลำหนึ่งวิ่งผ่านน้ำอ่ะน้ำไม่กระจายหมดเฮ้ยสวยสวย
เออ แล้วแมนก็ถ่ายให้แล้วแมนถ่ายให้
เฮ้ยน้าแมน แกดีนะผมว่าแกแบบเขาเรียกอะไรแกมี
อ่า เฮ้ย
moment เรื่อง
มันไม่อยู่เราต้องเผามันดิ
ไม่อยู่ อ๋อเหรอ
เออไว้มันอยู่ต่อหน้าเราค่อยอวยมัน
อ๋อ
เออเผามัน
<laughs> เอาเผาน้าแมนเหรอ
นี่มันยังเผาเราอยู่เลยเนี่ยดูดิ
เฮ้ย ใช่เนี่ยมันนั่งด่าเลยเนี่ยกล้องดูดิเนี่ย
อ๋อ
กล้องหันไปดูดิเนี่ยมันนั่งเผาเราอยู่เนี่ย
อ๋ออ๋อ ครับผม
นี่เผาขนอยู่เนี่ย
<laughs> เผาระยะเผาขน
มากลับมากลับมา
จะชวนผมไปร้านใช่ไหม
อะไรไม่ต้องนี่มันจะไปร้านสาขาสองผมไม่ได้เลย
เออแล้ววันนั้นถามเลยดีที่น้าแมนขับรถชนเนี่ยทำไมแกบ้าบิ่นขนาดนั้นพี่โมโหไหมถามจริง
โมโหดิ
เออเนาะ
อ้าว
ไม่แกเป็นคนงั้นไม่รู้นะน้าแมน
ผมเฮี้ยไง
อ๋อจริงเหรอ
โอ้
เดี๋ยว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 
อะไร
คือจริง ๆ ที่อยากจะบอกว่าทำไมผมชนร้าน จริง ๆ แล้วผมรู้จักกับหม่อมมานานมากนะ อันนี้ไม่ควรทำนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งผมรู้จักกับหม่อมมาเป็น10 ปี
ไม่รู้จักกับกูแล้วทำไมมึงสามารถทำได้
ก็กูสิทธิพิเศษนะ <laughs> ไม่อีกอย่างหนึ่งอยากจะบอกว่าคือหม่อมก็ทำรถสตันท์กันอยู่แล้ว เราก็รู้ว่าเอ้ยหม่อมทำรถสตันท์
เออใช่ เออ
เราจะไปเยี่ยมหม่อมยังไงดีถึงจะแบบรู้สึกเซอร์ไพรส์
อ๋อ อืม
เออ
ผมก็เลยคิดเออลองดูแล้วกันว่าไลฟ์เผื่อจะแบบหม่อมจะฮาแต่หม่อมไม่ฮาเว้ย
โอ้โหมึงเล่นพังซะขนาดนั้น
แต่โหดโหดจริงโหดจริงเป็นผมผมก็โมโห
เออ อันนั้นเขาสายแรงวันนี้เขาก็ขับเรือพาพวกเราไปด้วยนะที่เกาะ
เออเออเออวันนี้
แล้วแมนก็ขับเรือด้วยทีแรกยังว่าไอ้แมนมึงขับเหรอทีแรกโดนผมตกไอ้แมนทำใช่ไหมที่ไหนได้ไม่ใช่ไง
เฮ้ยแต่โหดจริงโหดจริง
อ่า
แล้วแมนโคตรโหดเลยยังบอกพี่หม่อมเสีย
แต่วันนี้พวกเรา happy นะ
happy
Anti-Hero ของเราก็ช่องสเตฟานนะครับ Anti-Hero
อือฮึ
ไทย
ไทยของผม Anti-Hero Life
อือฮึ
แล้วก็
เพจผมแกน Travel ครับผม
ใครจะจองทริปทัวร์ก็ติดต่อโกบอย
ครับผม
แกน Travel
แกน Travel
แฟนเพจอย่างเดียว
แฟนเพจนะครับเอาไปแฟนเพจง่ายที่สุดครับผม
ก็ติดต่อไป inbox ไป
inbox เข้าไป
มีเบอร์เรียบร้อย
ครับผม
มีเจ้าหน้าที่คอยรับคอยส่ง
ใช่แกนผมมันจะมีตัว E อยู่ข้างหลังนะครับแกน GRAND แล้วก็ E
เดี๋ยวผมขึ้นเครดิตให้ตรงนี้แล้วกันนะ
โอเคขอบคุณมากครับ
โอเคขอบคุณโกบอยมากครับที่พาเรา
ขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
มาเที่ยวครับ
ครับอาจารย์ขอบคุณ
คุณบอย
ขอบคุณมากครับ
มาก
ได้เสียกันแล้วเดี๋ยวคืนนี้เอากันอีก ไปสวัสดีครับ
<laughs> ขอบคุณครับ